น้องชี้
ไก่เบอร์
ไปไหนครับเนี่ย
ที่ไฟเดินจง
หรอใส่ชุดอะไรเนี่ย อู้
ชุดไทยครับ
หล่อจัง
ที่พี่ด้วย
หรออันนี้เราไปรับพี่อะไร
เพื่ออะไร
โอเค
น้อง
เอาพี่ไอ วันนี้ใส่ชุดนี้มาทำไมเหรอคะ
เอเธอร์ธัญมาศ น้องอันดาหอวิทย์3ประตูหลังค่ะ น้องอันดา
อุ้ยใส่ชุดสวยนะคะเนี่ย วันอะไรคะเนี่ย ไหนพาน้องไปดูซิ นู่นพี่ไอพาไปดูลอยกระทงนี่ น้องชี้ทำอะไรเนี่ย
น้องซินดี้ค่ะซินดี้ประตูหน้า น้องซินดี้เบอร์3ค่ะประตูหน้า
I just want to
น้องพิม3/2ค่ะ น้องพิม 3/2ประตูหลังค่ะ
หุยมาทำอะไรครับเนี่ย อันนี้เธอทำเองเหรอ ขอดูหน่อย น่ารักจัง อันนี้อะไรอ่ะ โอเค
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเป็นตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ครับพี่ไอ
ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน 12น้ำก็นองเป็นตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
โอเค
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่ง